ใส่ลูกโดดเข้าไปนำ
โอ้ อืม
กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้มาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับบอก Got Sawan Channel เก่าสินเคยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันมื้อนี้กับเฮาได้แกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้เมนูมื้อนี้เป็นแกงหน่อไม้ กับผักแกมบ่หลายพี่น้องผักกะเฉดพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกัน แกงหน่อไม้แซ่บๆในบ้านเฮานี่
เหนียวหอน
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆมาพี่น้องมากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำกันได้อพี่น้องนี่ใส่หมูหอมแกงหน่อไม้มื้อนี้ นี่พี่น้อง ใส่ลูกโดดเข้าไปนำ
โอ้
ม้วนผักเข้าไปพี่น้อง กับข้าวเหนียวพี่น้อง ใส่ไปเลยมื้อนี้ มันอยู่มาสองคนพี่น้อง
ครับน้อง มีคนกินนำ
พี่น้องตาคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บเหมือนกัน
ใส่หมูสามชั้น ซื้ออยู่ตลาด แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
พอจ้า มีปลาแดก ขาเอาผักขะแยงลงไป
แกงใส่หมูสามชั้นพี่น้องครับ ชั้นเดียวบ่พอเพิ่นว่า ใส่สามชั้นไปเลย แซ่บพี่น้อง
มันแบบ ครับ อนุญาตใช้มือ ด้วยแบบนี้เลย เนาะ
จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่ทุกคนเด้อ ที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ่าว Got Sawan เนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้สด ครับ หมูสามชั้น เผ็ดไปละ โอเค ทั้งฮ้อน
ข้าวฮ้อนบ่ข้าวพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน เพราะแกงหน่อไม้ ของคัก นี่พี่น้อง
ให้กินเด็ดเลย หมูสามชั้นลงไป หมูสามชั้นตอนใหญ่ๆ พี่น้อง